เพราะนั้นว่าท่านมหาเศรษฐีเมื่อเห็นว่าการให้ทรัพย์เพียงเท่านี้ไม่เป็นที่พอใจของคนรับใช้คือทานอนาาระที่นี่กล่าวต่อไปว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะฉันขอขึ้นราคาให้เป็นพิเศษให้เธอ 1, หนึ่งพันกหาบนะ แล้วก็ขอให้เธอให้บุญกุศลคือบินาบาตค่าย่ความดีคือบุญกุศลนั่นแก่ฉันฝ่ายท่านานาภาระนั้นคนนั้นก็ไม่ยอมให้แม้แต่ทรัพย์ตั้งหนึ่งพันความจริงหนึ่งพันสมัยนั้นถ้ากับหนึ่งพันตำลึงทึ่งถอยหลังไปจากนี้ประมาณสี่สปีลำดับนั้นาาาท่านมหาเศรษฐีจึงได้กล่าวกับว่าท่านผู้เจริญ พ่อนั้นจงยกไว้เถิดถ้าเจ้าไม่ให้บินบายก็จงถือเอาทรัพย์พันหนึ่งนี้แล้วให้ส่วนบุญกับฉันเถิดน,น,นี่เป็นอันว่าในเมื่อไม่มีโอกาสที่จะได้รับได้รับบุญทั้งหมดก็ขอให้มีโอกาสได้รับผลส่วนบุญที่เขาจะพึงได้เป็นนั้นว่าท่านมาหาเศรษฐีหมดท่าที่จะใช้วิธีอื่นเมื่อ พูดยังไงเขาไม่ยอมให้ทั้งหมดก็ขอให้เขาแบ่งส่วนบุญบ้างอันนี้ก็เข้าท่าดีเหมือนกันเวลอนูว่าไมอันนาภาระจนิกล่าวว่าประเดี๋ยวก่อนเขารับนายเรื่องการขอโมทนาและแบ่งส่วนบุญนี้จะมีผลเป็นแปรการใดอันนี้ก็เดี๋ยวก่อนรอก่อนนะครับกระผมจะต้องไปปรึกษาแกพระผู้เป็นเจ้าดูเสียก่อน เมื่อพระผู้เป็นเจ้าว่ายังไงผมจะกลับมาใหม่จะโมจะขอแบ่งส่วนบุญได้หรือไม่ได้เดี๋ยวให้ตกลงกันเพราะข้อนี้ผมไม่ได้เคยศึกษาไว้ไม่มีความเข้าใจในเรื่องนี้ดีเป็นอันว่าเขากล่าวอย่างนั้นก็ธ่ามหาเศรษฐีแล้วก็ได้รีบไปเพราะเวลานั้นพระบาเจกพระเจ้า,จายังไม่ได้ไปไกล แต่ความจริงอาตมาคิดว่าพระระเจกพระเจ้าท่นานทราบว่าเรื่องเบื้องหลังจากการถวายบิณฑบาตแล้วจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างเพราะตามธรรมดาเมื่อได้ทันรับบิณฑบาตแล้วทุกท่านก็หอกลับไปสู่ภูเขาคันธมารแต่นี่พระประเจกพระเจ้ายังรีรออยู่เป็นเรื่องน่าเสียดจันเนี่ยอาตมาคิดเอง เมื่อเขาเรีบไปทันพระบาเจกพระพุทธเจ้าแล้วเจเริญถามว่าพระคุณเจ้าผู้เจริญเขารับท่านสุมรรณมหาเศรษฐีซึ่งเป็นนายของกระผมท่านให้ทรัพย์กับผมหนึ่งพันแล้วขอส่วนบุญในการที่ถวายบิณฑบาแตแด่พระคุณเจ้าเมื่อท่านต้องการอย่างนี้กระผมจะทำประการใดดีครับพระบาเจกพระพุทธเจ้า ไม่ได้ฟังคำของท่านอน,นาภาระท่านได้นำข้อความเปรียบเทียบในการแผ่อุทิศส่วนกุศลผลบุญให้แก่บุคคลอื่นหมายความาบุญใดที่เราทำแล้วให้บุคคลอื่นมทนาเพื่อท่านให้ให้ท่านอน,นาภาระผู้มีจิตศรัทธากล้าได้รับฟังดังนี้ได <c oughs> ้กล่าวว่าท่านผู้เป็นบัณฑิต สมมติว่าประทีปในเรือนหลังหนึ่งหรือว่าในบ้านหลังหนึ่งหรือหม้อต่ในร้อยตระกูลเพิ่งมีที่เขาจุดไ้ดีแล้วลุกโล่มีแสงสว่างสำหรับคนอื่นนอกจากนั้นถ้าจะเอาน้ำมันของตนชุบใส่แล้วก็หมยคมามว่าทำครบหรือทำตะเกียงกระจุกต้องขอต่อจุดไฟจากดวงนั้นๆจากดวงนั้น เอาไปคนลดวงสองดวงสามดวงสี่ดวงแสนสว่างของดวงีทพดวงเดิมอันนั้นจะหมดไปหรือว่ายัางมีอยู่ท่านอนาภาราก็ตอบว่าถึงแม้ว่าเขาจะต่อไปกี่แสนดวงก็ตามครับดวงเดิมก็ยังมีแสงสว่างอยู่พระวจีจกงพระพุทธเจ,าจ้าจินตนาตตอว่าก็อก็นี่ก็เหมือนกัน การที่เจ้านายของท่านจะโมทนาส่วนกุศลด้วยและท่านผู้เป็นบัณฑิตจะเป็นข้าวยาคูถ้บวยหนึ่งก็ดีหรือว่าข้าวธรรมดาเนี่ยสักพีนหนึ่งก็ตามเมื่อบุคคลให้ส่วนบุญในวินับายของตนแก่บุคคลอื่นในหมายความว่าไม่ใช่ว่าข้าวทั้งหมดแต่คนอังหลายที่ยกกใส่ข้าวต้ม สักทะบวบยหนึ่งก็ดีเข้าสวยสัพพีหนึ่งก็ดีแล้วเมื่อในเมื่อคนอื่นเขาขอโมทนาแล้วก็บอกให้เขาโมทนาด้วยถ้าคนนั้นโมทนาอยู่จะให้แก่คนประมาณเท่าใดก็ได้ใครๆมาโมทนาก็ให้เขาโมทนาได้เพราะว่าบุญทั้งหลายเหล่านั้นไม่สามารถจะพึงสลายตัวไปไม่มีการหมดไม่มีการลดไป แต่บุญทลา,ายเหล่านั้นจะถึงกับบุคคลอื่นมากจริงขึ้นทําให้เขามีความสุขก็เ <c oughs> <c oughs> มื่อท่านได้ให้บินาบายส่วนหนึ่งเท่านั้นหม,มายความว่ากหมายความเราได้ให้บุญส่วนหนึ่งเข้าไปเท่านั้นเราไม่ได้ให้ไปทั้งหมดแต่ผลที่เราจะพึงได้ก็ยังมีผลเต็มร้อย <c oughs> เปอร์เซ็นเหมือนกับดวงตะเกียงที่เราจุดไว้มีคนอื่นเข้ามาต่อจากแสงไฟ จะเปลวไฟของเราไปต่อจุดขึ 100, 000, 000ด้ร้อยดวงพันดวงและแสนดวงไฟดวงเดิมก็ไม่ได้ลดลงไปแต่แสงสว่างมันจะมากขึ้นช่วยกันสว่างเมื่อได้ท่านให้ส่วนบุญกับท่านมาหาเศรษฐีผลผลของบุญนี้ของท่านไม่ได้ลดไปท่านมาหาเศรษฐีก็ได้ด้วยก็เป็นอันว่าเชื่อผลของบุญก็แบ่งออกเป็นสองส่วนคือท่านได้เต็มสมบูรณ์บริบูรณ์ีส่วนหนึ่ง ท่ามหาเศรษฐีก็ได้ด้วยเป็นอันว่าเขามีความเข้าใจว่าการที่ท่านมหาเศรษฐีจะขอโมทนาบุญด้วยนิสัยไม่สามารถจะทําบุญในเขาหมดไปแต่ทวับขกว่าท่านมหาเศรษฐีก็มีสนได้ด้วยเขาจึงรับคําว่าดีแล้วขอรับท่านผู้เจริญแล้วก็ลาพระบาเจวุฒเจ้าเขาย,ยกมือตัไหว้ด้วยความเคารพแล้วก็ลาไป ไปสู่สำนักของท่านมหาเศรษฐีแล้วกล่าวว่านายขอรับขอท่านจงรับเอาส่วนบุญนี้เถิดผมไม่ถามอาจารย์แล้วท่านบอกว่าไม่เป็นไรบนกุศลที่ผมได้ผมก็ได้เต็มที่แต่ส่วนที่นายโมทนานายเขาได้ด้วยครับเป็นอันว่าท่านมหาเศรษฐีเพียงกล่าวว่าถ้้แต่นั้นพ่อจงรับเอากะหาบณาน,น้ไป พระนาภาระจรึงกล่าวว่าผมไม่ได้มาขายส่วนบุญนะครับ <c oughs> บุญดีก็ผมทำนี้ผมให้ท่านโมทนาด้วยความเต็มใจก็ผมไม่ต้องการขายส่วนบุญก็ผมให้ส่วนบุญกับท่านโดยศรัทธาแท้ๆท่านเศรษฐียังกล่กาวว่าเจ้าให้โดยศรัทธาถึงแม้ว่าเราก็บูชาความดีของเจ้าโดยศรัทธาเราไม่ได้ซื้อส่วนบุญ เจ้าจงรับเอาไปเถิดพ่ออันหนึ่งจงจำไว้ว่าจำเดิมตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเจ้าจะได้ทำการงานใดๆด,ด้วยมือของตนเองเลยจงปลูกเรือนอยู่ที่ริมถนนนั้นเถิดแล้วก็จงถืออาวัตถุทุกอย่างที่เจ้าต้องการในบ้านของเราเอาไปใช้ได้ตามอธัธยาศัย นี่บุญที่พระบาเจกพระพุทธเจา้าออกจากนิโรธสมาบัติแล้วก็คนใส่บาตรในวันนั้นมีผลในปัจจุบันแบบนี้ท่านกลา่าวต่อไปว่าก็บ,บินดับ,บาตรที่บุคคลถวายแก่ท่านผู้ออกจากนิโรธสมาบัติท่านนี้หมายความว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าก็ดีอากาาวกดีพระสาวกดีหรือวา่าพระบาเจกพุทธเจ้าก็ดี ย่อมให้ผลในวันนั้นนั่นเองเพราะฉะนั้นแม้พระราชาทรงสดับความเป็นไปนั้นแล้วจึงรับสั่งเรียกให้อนาภาระเข้ามาเฝ้าและก็ทรงรับควรบุญพระราชาก็ทรงประทานโภคะมากมายคือทรัพย์สินมากมายและก็รับสั่งให้พระเยทานตำแหน่งเศรษฐีแก่เขาเอาคนแล้ว นี่เป็นคนรับใช้อยู่หยกหย,ยกกลับเป็นเศรษฐีสิอีกนี่เาะนั้นว่าพระที่อาจากนิโรธาสมาบัตนินิเราหารได้ยากแต่ได้ว่าผลอันนี้จะต้องมีแก่บคุคคลผู้ให้ทานถวายทานในขณะนั้นแต่ผู้เดียวไม่ใช่เช่ว่าจะไปรวมรวมรักษาเป็นร้อยรายพันรายแต่ท่านรวมที่พากันถวายร้อยรายพันรายก็ย่อมมีผลแต่ย่อนไปหน่อยหนึ่ง คือว่าจะมีความเป็นอยู่ไม่ฝืยเคืองจะมีอาการดีขึ้นจะมีการคล่องตัวดีขึ้นกว่าเดิมตอนนี้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากราบประวัติพระนรุตต่อไปสหรับท่านอนาภาระนั้นได้เป็นสหายของท่านสุมณเศรษฐีเป็นว่าอนาภาระก็เป็นเศรษฐีท่านสุมณะเศรษฐีเป็นสิทธิเก่าผู้เป็นนาย คนนี้เป็นเศรษฐีใหม่มาจากตำแหน่งแห่งคนรับใช้ต่างคนต่างก็ไปเสหายกันคือท่านเศรษฐีเดิมไม่ได้มีมานะทิฐิถว่าเจ้าคนนี้เคยเป็นขี้ข้าของเรามันจะมีฐานะขึ้นมาเป็นประการใดมันก็ไปขี้ข่าเราถ้าไม่ได้คิดอย่างนั้นใหญ่ท่านดีอยู่แล้วท่านเป็นคนมีจิตประกอบปฏิบัติบุญกุศลหากินไม่ได้ความสุจริตไม่ได้คดไม่ได้โกงใคร เป็นอรรถสองเศรษฐีทำบุญทั้งหลายตลอดชีวิตเป็นอมตะคนต่างทำบุญกันใหญ่เป็นคู่บุญบารมีกันนี่ประวัตินี้ความจริงจะเล่า,าเฉพาะประวัติพระนรุธเท่านั้นเห็นว่าทั้งสองท่านเป็นคู่บุญบารมีกันเหตุผลมาจากโมทนานในส่วนกุศลและผลข็าน่าจะบรรดาลให้เป็นอรหันต์ในระยะเดียวกันจึงขอนำเรื่องนี้เรื่องราว พระสูตรนี้มาเล่าให้กับบรรดาท่านพุทธัดบทิทฟัทงจุนขวาจะจบสูตรเมื่อทั้งสองท่านจากจากต่างคนต่างจุติคือตายจากตภาพนั้นแล้ว <c oughs> ท่านก็ไปเกิดในเทวโลกเป็นเทวดาท่องเที่ยวอยู่ในเทวโลกและมนุษย์โลกสิ่งการนานหมายความว่าไม่ยอมลงนรก เป็นเทวดาบ้างเป็นคนบ้างเป็นเทวดาบ้างสลับกันมาสลับกันไปสำหรับในเวลาพุทธบ่ายการนี้คือในเวลาที่องค์สมเด็ดจพระจินสีสม,นมสมบนามัสสะสมณะโคดมทรงบ่ายขึ้นเธอก็ถือปริสนธิในตำหนักเขาเม่เจ้าสักยะมีนามว่าอามิตธนะนี่สำหรับอนาัภาระอนัาระเศรษฐี หรือว่าถ้าอนับภาระคนรับใช้ขขงสมณะเศรษฐี <c oughs> มาเป็นญาติของพระพุทธเจ้าคือเป็นลูกของอา,าของพระพุทธเจ้ามาเกิดในเป็นลูกของท่านอามิโตธนะในกรุงกบินภัทซึ่งเป็นพระบุญญาตระยุิญาติทั้งหลายบรรดาพระบุิญาติทั้งหลายทรงตั้งขนานพระนามแก่พระบุมานั้นว่าอานุรุทธะ ตามที่พระพุทธเจ้าทรงพันนามว่าพระปฐุมมตระทรงพยากรในชื่อนี้มาได้กระตรงนี้กุมานั่งท่านก็เป็นพระนิษตภาดาของพระเจ้ามหานามสกยะหมายความมีพี่ชายชื่อว่าท้าเจ้ามหานามตัวท่านเป็นน้องมีนามว่าอนุรุตก็เป็นโอรสของพระเจ้าอาเคองสมเด็จพระผู้มีพระพาเจ้า ในเป็นผู้สุขุมรารชาตอย่างยิ่งสุขุมรารชาตนะสุขุมาาหมายความว่าเป็นคนมีชาติสูงมีแต่กูลสูงมีบุญมากในเมื่อมีบุญญาธิการมากมีเป็นสุขุมรารชาตจะหมายความหาความลำบากไม่ได้ <c oughs> ได้ยินว่าในวันหนึ่งเมื่อกริย์ทั้งหกหกองเล่งครุบ เอาขนมมาแขะคะแนนกันกษัตริย์หกองค์นี้ใครบ้างก็ไม่ทราบในบาลีท่านไม่ได้บอกแต่ในประวัติดูมันก็จะบอกในที่ที่นี้ไม่บอกก็เ,เลยไม่นำมา,ม,าม,ามาเล่าสู่กันฟังว่าท่านเชื่ออะไรบ้างเวลาเล่นกบก,กันก็เอาขนมมาทำเป็นคะแนนกันหมายความว่าถ้าใครแพ้ก็ต้องจ่ายขนมไม่ใช่จ่ายต้นเงิน ในลายที่เจ้าอนุรุตแพ้ที่ได้ส่งข่าวไปยานสำนักของมารดาเพื่อต้องการขนมเอามาชำระหนี้กันเกือไมเ่เฉงปีแค่ที่เสียครบสำหรับมารดานั้นเอาพระจนะทองคำใบใหญ่มันจุให้เต็มด้วยขนมแล้วก็ส่งไปให้เจ้าอนุรุตเสวยขนมนั้นแล้วก็วส่งเล่นแล้วก็แพ้อ,อีก ใครอีกก็ส่งข่าวมาขอขนมแม่อีกเป็นอันก็ว่ากันอย่งงางนั้นตลอดมาเมื่อคนนำขนมมาแล้วถึงสามครั้งแพ้เขาสามหนขอขนมแม่สามครั้งครั้งที่สี่พระมาณดาก,ก็ส่งข่าวมาว่าเวลานี้ขนมหมดซะแล้วไม่บอกว่าขนมหมดว่าเวลานี้ขนมไม่มีเอาที ท่านรุตก็บอกว่าท่านรุตฟังคําว่ามันดาในกล่าวแล้วว่าขนมไม่มีก็เกิดมีความรู้สึกว่าไอ้ขนมนี่มันชื่อว่าขนมไม่มีนี่คําอธิฐานเดิมว่าคําว่าไม่มีจงอย่าปรากฏกับข้าพเจ้าไม่พบน้อยและพบใหญ่ทุกชาติแหมคำอธิฐานมาดังแสงกลับ แสงกลับนี่ไม่ใช่แสนชาติกลับหนึ่งอาจจะเกิดหลายหลายชาติหลายหลาครั้งท่านก็เกิดมีความรู้สึกว่าแม่บอกว่าขนมอื่นน่ะไม่มีหรอกมีแต่คำว่ามีแต่ขนมไม่มีขนมที่ชื่อว่าไม่มีนี่จะมีในบัดนี้แล้วเอาที่จะเล่นขนมไม่มีซะแล้วเป็นยังไงฟังกันต่อไป เพราะความที่ท่านกล่าวอดิฐานไว้ในการก่อนว่าคําว่าไม่มีจงยามีแก่ข้เจ้าเวลานั้นท่านมรุตจึงบอกแก่คนใช้ไปบอกแม่นี่บอกว่าเธอไปบอกกับแม่ฉันนะว่าจงส่งขนมไม่มีมาให้ฉันฉันจะกินขนมไม่มีก่มจริงขนมไม่มีนี่แม่ไม่เคยทําเลี่ยงฉันเลยอ่ะ เคยมีแต่ขน,นมอย่างอื่นชื่อว่าขนมไม่มีฉันไม่เคยพบนี่ล่อกับคนประเภทนี้เขาก็ลําบากเหมือนกันท่านแม่ก็คนจะก,กลุ่มในเวลานั้นปรากฏว่าคนใช้ก็มาบอกมารดาพระมารดาของพระนรุตเมื่อคนใช้รับสารมากราบทูลอย่างนั้นเพราะเจ้าชายนรุตต้องการจะกินขนมอาจจะเสวยขนมไม่มีขอพระแม่เจ้าจงส่งขนมไม่มีไปให้ เรื่อมันได้ยินในคิดว่าคําว่าไม่มีนี่มุดของเราไม่เคยได้ฟังมาแล้วในกาลก่อนเมื่อเธอต้องการอะไรมันก็มีเสียทุกอย่างฉะนั้นเวลาบอกว่าขนมไม่มีเธอก็อยงไในคิดว่าขนมชื่อชื่อว่าไม่มีมันปรากฏอยู่สำหรับวันนี้เราจะต้องให้ลูกชายของเรารู้ว่าคำว่าไม่มีนั้นมันปรากฏอยู่ในชาตินี้ ไม่ใช่ว่าต้องการอะไรแล้วยันได้ทุกอย่างได้สงครามปรารถนาทุกประการจรึงจะหาวิธีการให้ลูกชายเข้าใจว่าคำว่ามันไม่มีมันเป็นยังไงท่านจึงแอาถาดทองคำวางไว้ลูกหนึ่งเป็นถาดทองคำเปล่าแล้วก็ถาดทองคำอีกลูกหนึ่งปิดไวข้ข้างบนแล้วก็ให้คนใช้รับไปบอกพ่อจงเอาไปเถิด เจ้าจงนาดนำถาตรงคํานี้ไปให้แกลูกชายของเรานี่ท่านมารดาท่านก็ยิ้มยิ้มในใจว่าคราวนี้ต่ลูกชายของเราจะพบกับขนมไม่มีจะได้รู้ว่าไอ้คำว่าไม่มีมันมีอยู่เธอเป็นลูกเจ้าลูกนายมีทรัพย์มีสินมากต้องการอะไรก็ได้ไม่รู้จักความจนเพราะขึ้นชื่อว่าเศรษฐีก็ยังรู้จักการขาดไฟชั้นใดฉะนั้น การที่ขนมไม่มีสําหรับฐานะแห่งความเป็นเจ้าหรือความมาไม่มีในฐานะแห่งความเป็นเจ้ามันก็มีเช่นนั้นก็มีเหมือนกันไม่ใช่ว่าจะมีอะไรซสทุกอย่างเป็นตอนนี้ชักยุ่งแล้วเพราะว่าการปฏิฐานในการถวายสังฆทานเป็นสําคัญตามพระบาลีจึงกล่าวว่าในเวลานั้นเทวด,ดาทั้งหลายผู้รสาพระนครคิดว่าเจ้าอนุรุษ ผู้เป็นเจ้าของพวกเราเขาถือว่าเป็นเจ้าเหมือนกันเทวดาก็ยอมรับรับถือเพราะความดีเดิมท่านอาธิฐานมาดีท่านทำบุญมาดีได้ถวายพัดอันเป็นส่วนของตนแก่พระบาเจกผูพุทธเจ้ามีนามาอปริทธแล้วตั้งความราถนาไม่ว่าเราไม่พึงได้ฟังบทว่าไม่มี หรือเราไม่มีต่อจากนี้ไปเราจะไม่ได้ยินคำว่าไม่มีในการแห่งตนเกิดเป็นคนขนญาติชื่อว่าอนนภาระนี่พระเทวดาเขาจำได้เ <c oughs> พราะยิงเทวดาท่าไม่ลืมอารมณ์ท่านเป็นทิพ์รู้หมดนี่ถ้าหากว่าเราทราบความนั้นแล้วแล้วก็ทำเฉยเสีย ไม่บรนาลขนมไม่ปรากฏปล่อยให้คำว่าไม่มีปรากฏกับพระพนรุตศีรษะของพวกเราจะต้องแตกเป็นเจ็ดเสียงเพราะบุญบรารมีเดิมของท่านแต่ความจริงศีรษะเทวดานี่น่ากลจะแตกไม่ได้เพราะมันเป็นศีรษะทิพย์หรือว่ากำลังบุญเป็นกำลังทิพย์ก็สามารถจะบรันาลให้ศีรษะเทวดาแตกได้อันนี้อาตมาไม่เข้าใจหมนกัน เป็นอันว่าอย่างนี้ดีกว่าถ้าไม่ถ้าให้คําว่าไม่มีปรากฏการณนรุนพวกเราจะเกิดความไม่สบายใจถ้าคำวินิจฉัยนี่ผิดอตมาก็เขาต้องขอประทานอภยัยเพราะว่าไม่ใช่สัพนพยูวิสัยก็ลองลอง,ลองวินิจฉัยอยู่เท่านั้นเองจึงบรรจุถาดเปล่าๆที่เขาท่านแม่ส่งมาให้สองลูกนั้นให้เต็มไปด้วยขนมทิพย์ เป็นอันบา่าเทวดาต้องทำขนมให้ในขณะที่บุรุษนั้นนำไปในเมื่อชายบุคคลผู้รับใช้นำไปแล้วบปถวไหไปวางไว้ในสำนักของเจ้าศักยาทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็เปิดออกกลิ่นของขนมทิพเหล่านั้นก็แผ่ซ่านไปทั่วระนลครโอ้โหกรุงอวิพภพนี่มันก็ไม่เชยเล็กป็ปกว้างใหญ่ไพศาลขนมไม่แผ่ซ่านไปทั่วระนครก็น่าคิด เมื่อก็ละเมื่อขนมพอสักตว่าเจ้าสกะทั้งหลายเหล่านั้นทรงวางไว้ในปากเท่านั้นในโอดเนยโอดก็ปากกลิ่นนั้นก็แผ่เข้าไปซ่านซ่านสำหรับทราบซ่านสู่ไปสู่เส้นสำหรับรับรถเจ็ดพันต่างๆแล้วโอ้โหนี่บาลีทำไมอย่างนี้ฟังยาก เป็นนั้นว่าพากนันมแตะลิ้นท่านั้นมันก็ซ่านไปทั่วปราสาททั้งหมดอร่อยทั้งหอมทั้งอร่อยไม้ก็อ่อนน่ากินกำลังกิน <c oughs> ต่างคนต่างพากนันอ,อะไรไอร่อยไปทั่วทั่วกันแปลกใจในรสขนมนั้นซึ่งไม่ปรากฏการมาก่อนว่ารสขนมแบบนี้เราไม่เคยได้เคยบริโภคมาสําหรับท่านอรุธทธะทรงดำริว่า ในการก่อนแต่น,นี้พระมารดาไม่เห็นเห็นท่าจะไม่รักเราเอาเขาแล้วนี่คิดแล้วเมื่อในเวลาก่อนๆนะพระมารดาเห็นท่าจะไม่รักเราเสียแล้วเพราะอะไรเพราะว่าในเวลาก่อนๆพระองค์ท่านก็ไม่เคยไปทอดขนมประเภทนี้ให้แกเราฉะนั้นท่านพระอน,นุรุตันกลับไปบ้านแล้วทูลถามพระมารดายอย่างนี้ว่า ถ้าแต่พระแม่เจ้าหม่อมฉันไม่เป็นที่รักของพระแม่เจ้าหรือเพื่อการใดเอานี่นี่เรื่องมันไปเป็นคนละเรื่องซะแล้วแม่จะให้กินขนมอากาศแต่เทวดาย่องทําขนมทิพย์ไปให้ท่านลูกชายไม่เคยได้ขนมทิพย์มากินขนมทิพย์กว่าวันนี้เลยก็คิดว่าแม่กี่การของดี ไอของดีๆอย่างนี้แม่ไม่เคยทําทําให้มาในการก่อนก็หาว่าแม่จะไม่รักนนัน้ท่านประมาณดาจึงกล่าวว่านี่พ่อโนรุธพูดอะไรพ่อเจ้าเป็นที่รักของแม่แม้ว่าในตาแดนสองหากว่าเจ้าตองการแม่ก็พักให้ได้หรือว่าหัวใจของแม่ถ้าลูกตองการแม่ก็พักให้ได้ทําไมแม่จะไม่รักลูกลูกถามแม่ในเรื่องนี้พ่อไหนสงสัยแบบไหนนั้นลงว่ามา สำหรับท่านรุธย์ได้กล่าวกับพระมารดาว่าพระแม่ข้าแต่พระแม่เจ้าหม่อมฉันเป็นที่รักของพระองค์แล้วถ้าหากว่าหม่อมฉันเป็นที่รักของพระแม่เจ้าก็เพราะเหตุใดในเวลากาก่อนๆพระแม่เจ้าจึงไม่ได้ทําขนมที่มีชื่อว่าไม่มีเห็นปาน,นีประทานแกหม่อมฉันล่ะ ไอ้ขนมที่มีชื่อว่าไม่มีที่พระแม่ส่งไปในวันนี้พระแม่เจ้าส่งไปมันอร่อยจริงๆแล้วเมื่อวันก่นกอนททาไมพระแม่เจ้าไม่ทําให้ลูกกินบ้างเอาแล้วสร้างความยุ่งเมื่อพระมารดาได,ด้ทรงสดบจเพียงถามบุรุษแนตะ่ว่าเพียงถามคนรัใช้ว่าพอ่อนี่ไอ้ในถาดนั่นนะมันมีอะไรอยู่หรือคนรับใช้ยยังกราบทูลว่าพระแม่เจ้า ถาดที่พระแม่เจ้าวางไว้เฉยๆเป็นถาดเปล่าแล้วก็ข่าวถาดเปล่าปิดไปข้าพระพุทธเจ้าก็ราบแล้วก็เห็นแต่ต้วว่าเมื่อข้าพระพุทธเจ้าไปวางถาดลงพระลูกเจ้าเปิดถาดขึ้นมาปรากฏว่ามีขนมเต็มกลิ่นหอมตลบไปหมดเพราะมีรสอร่อยต่างพระองค์เจ้าทั้งพระองค์ในกันเมื่อเสวยแล้วต่างคนต่างชมเชยว่าขนมอย่างนี้ไม่เคยเสวยมาในกันก่อน รถมันดีมากพระเจ้าค่ะนี่พระมารดาจึงได้ดำหนิว่าบุตรของเราได้ทําบุญไว้ดีแล้วขนมทิพย์จะเป็นของอันธิวดาทั้งหลายท่านบรรดาให้ปรากฏขึ้นแก่บุตรของเราเมื่อท่านคิดอย่างนี้แล้วแม่เจ้าอนุรุตก็ทูลถามพระมารดาต่อไปว่าข้าแต่พระแม่เจ้า ขนมเช่นนี้เนะี่ยหม่อมฉันไม่เคยกินมาเลยในการก่อนพระอ,องค์ก็พึงทอดเฉพาะขนมไม่มีแต่ในวันนี้เท่านั้นหม่อมฉันก็ได้สงสัยว่าพระแม่เจ้าทําไมเมื่อวันก่อนพระแม่เจ้าจึงไม่ทําขนมไม่มีให้กับหม่อมฉันสนุกกันใหญ่เจมเดิมแต่นั้นมาเพื่อมารดาก็ส่งล้างล้างถาดให้สะอาดแล้วขึ้นล้างถาดทองคํา ในเวลาที่ลูกต้องการจะกินขนมหลือเสวยขนมแล้วก็ปิดบริษาททองคำที่ลูกหนึ่งแล้วก็ส่งไปให้ในเวลาที่ท่านอนุรัก,กระทูนกลับมาว่าหม่อมฉันมีความมีความประสงค์จะบริโภคขนมบรรดาเทดดวดาทั้งหลายก็จะต้องเลยเทวดาทำขนมเรื่อยไปพระกุมารนั้นเมื่ออยู่ในถ้ำกลางในเวลากลางวัน ก็ไม่ได้ทราบในความแห่งบทเป็นอันว่าพราะนรุตในขณะที่มีชีวิตยอยู่ไม่เคยปรากฏเลยว่าคําว่าไม่มีต้องการอะไรก็มีได้กันทั้งหมดนี่เป็นผลบุญที่ท่านได้มาเพิ่ไว้แล้วด้วยดีในพระประเจของพระุทธเจ้าและเพราะตั้งตั้งอธิฐานนบารมีไว้ชินนั้นนั้นเรื่องอธิฐานบารมีนี่บรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านจงถือว่ามีความสําคัญอย่างยิง่ง ถ้าหากว่าไม่มีความสําคัญแล้วองค์สมเด็จพระประทีบแก้วคือพระพุทธเจา้าก็คงจะไม่จัดอริฐานบารมีไว้ในบารมีสิบ